สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ ตื่นมาแต่เช้านะฮะก็เจออัปเดตเนื้อหาเดือนพฤษภาคมก็คือเดือนหน้าที่ใกล้จะมาถึงละ นะฮะโปเกมอนเด่นนะฮะก็จะมีซุยคูนนะฮะชาโด นะฮะตัวนี้ก็จะมาแทนเอนเต้ นะฮะใครยังหาเอนเต้ shiny ไม่ได้เหมือนผมก็รีบเอานะครับมันจะมาเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เนาะ แล้วก็ตีใต้ยิมเท่านั้นนะครับไม่สามารถตี แบบ ทางไกลได้นะฮะแล้วก็โปเกมอนใหม่2ตัวนะฮะก็มีซุกกระด้ง <laughs> ผมชอบว่ะ ชื่อซุกกระด้งแล้วกันนะครับ <laughs> นะฮะ แล้วก็ซุนเดะซุนเดะนะครับไอซุกกระด้งก็บาเซฟฟารอนนะฮะ แล้วก็ซุนเดะซุนเดะก็สตาก้าตาก้านะชื่อเรียกยากชิบหายเลย <laughs> ผมชอบซุกกระด้ง <laughs> นะฮะอ้าวต่อไป นะฮะ บอส5ดาวนะครับบอส5ดาว ก็จะมีคาโปเรฮิเรนะ คาปูฟินินะฮะเลจิร็อกเลจิร็อกนี่ใช้งานได้ดีคาปูฮิเรกับเรจิร็อกเนี่ยนะครับใช้งานได้ดีมากๆในการ PVP นะครับเรจิล็อกก็เอาไปตีบอสอะไรได้อยู่แล้วนะฮะพวกโปเกมอนในตำนาน นะฮะคาปูเรฮิเรนี่ตัวท็อปในลีก 2,500 เลย นะฮะเรจิล็อกด้วยนะครับ แล้วก็ ซีกโลกตะวันตกโอ้โหซีกโลกตะวันตกนี่บ้านเราปะวะ ไม่รู้ว่าเราอยู่ซีกโลกไหนนะ ซีกโลกของเราอยู่ตะวันออกของเราอยู่ตะวันออกนะ ตะวันตกนะฮะก็จะได้ซุกกระด้งนะ บ้านเราจะได้ซึเดซึเดะนะก็เจ้า ซุกกระด้งนะฮะหรือว่า บาเซฟารอนเนี่ยนะฮะเป็นโปเกมอนไฟผีนี่น่าสนใจ ถ้า ก็น่าจะดีอยู่นะมี Incinerate หรือว่าเผาให้เป็นเถ้าถ่านเป็นท่าหลักแล้วก็ Shadow Ball แหละนะครับ ดูแล้วนะ แล้วก็ส่วนซุนเดซุนเดซุนเดะนะครับเป็นโปเกมอนเหล็กหินอีกแล้วนะฮะ เหล็กหินก็มีล็อกโทกับ Stone Edge แหละนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าของเราจะใช้งานได้ดีแค่ไหน stat ค่อนข้าง balance นะฮะซุนเดซุนเดะ แต่ก็ นะฮะแพ้ต่อสู้กับแพ้ดินนะ นะฮะ คือไอ้เรื่องแพ้มันก็เป็นปกติแหละมีโปเกมอนไหนมันไม่แพ้ทางบ้างวะ <laughs> นะฮะ มันก็แพ้ทั้งนั้นแหละนะเอาว่ากันไป ก็ทั้ง4ตัวเดี๋ยวผม จะมาไลฟ์ตีบอสนะฮะสมัครเป็นสมาชิกกันไว้ด้วยนะฮะ20 บาทต่อเดือน นะครับ ก็อาจจะได้ตีบ่อยขึ้นแหละนะครับถ้าโจมตีเด่นนะฮะเจ้าคาปูเรฮิเรจะได้ท่าธรรมชาติพิโรธนะ บอสชาโดซุยคูนเนี่ย นะฮะ ก็จะปรากฏตัวในวันเสาร์อาทิตย์ของเดือนหน้านะซุยคูนก็ใช้งานได้ดีนะ PVP ได้นะครับแต่อาจจะไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่นัก ผมเคยทำคลิปลงแล้วเป็นตัวน่ารำคาญตัวหนึ่งนะครับอ่ะต่อไป ชั่วโมงตีบอสนะฮะวันที่1พรุ่งนี้เป็นเลจิสติลใครจะตีเดี๋ยวรอเลย แล้วก็วันที่8กับวันที่15จะเป็นคาปูเรฮิเรชั่วโมงตีบอสก็คือช่วง6โมงถึง1ทุ่มทุกวันพุธนะครับ เรจิร็อกจะวันที่22นะฮะซุกกระด้งจะวันที่29นะฮะ ซุนเดะซุนเดะนะครับจะวันที่29เหมือนกันนะฮะของเราตีซุนเดะซุนเดะ ชั่วโมงสปอตไลท์นะครับก็เป็นเอบิวาล่า กับชาวามูล่า นะครับเอบิวาล่าชาวามูล่านะครับ ก็เจ้า อะไรนะ <coughs> ฮิตมอนจันกับฮิตมอนลี ภาษาอังกฤษนะฮะได้ลูกอมจากการถ่ายโอนโปเกมอนนะ หรือลบอะไรนะฮะ แล้ววันที่14นะคือชั่วโมงสปอตไลท์ก็จะมีทุกวันอังคารนะครับ อังคารที่7จะเป็นเนี่ย2ตัวเนี้ยนะครับ ก็หาใช้หนี้กันด้วยแล้วกันนะครับ ก็ มีเอบีวาร่าหรือฮิตมอนจันเนี่ยนะฮะ ฮิตมอนเฉินฮิตมอนเฉิน เขาบอกว่าเขามาจาก เฉินหลง ฮิตมอนลีก็มาจากบุสลี วันที่7นะ แล้ววันที่14อังคารที่14จะได้ KC หรือว่าอับรานะครับ แล้วก็วันที่21จะดีเกรหรือว่าเอลเจมนะครับ แล้ววันที่28ตัวนี้เด็ดเลยนะฮะตัวนี้เด็ดเลยฮิโดฮิเดะนะฮะ ก็ตัวนี้เอาไป PVP ได้เจ๋งมากนะฮิโดฮิเดะนะ แต่ว่าอย่างวันลีเกรเนี่ยนะฮะหรือว่าเออแจมเนี่ยนะฮะจะได้ Stardust 2เท่าจากการจับใครอยากได้ Stardust ก็ออกมาวันที่21ละกันนะครับ มีอะไรอีกมีงานวิจัยพิเศษ DNC นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่ารายละเอียดอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะฮะมีค่าใช้จ่ายด้วยนะฮะของวันพรุ่งนี้นี่ นะฮะ อ่ะส่วนบอสเมกานะครับ บอสเมกาก็จะเป็นเมกาฟูดินวันที่2นะฮะเมกาเกียราดอสวันที่16นะวันเริ่มนะวันเริ่ม เมกา P7 วันที่23นะครับ กิจกรรมนะหรืออีเวนต์นะฮะวันที่ 4-5 เป็นสุดสัปดาห์ Go Battle League นะครับ 4-9 จะเป็นสัปดาห์คู่ปรับเดี๋ยวมีรายละเอียดให้นะครับ 11 วันวิจัยโบยบินพร้อมหน้าอันนี้ไม่รู้อะไรยังไม่มีรายละเอียดนะฮะ วันที่ 14-19 จับสิ่งพิศวงCatching Wonder นะครับ วันที่ 19 Community Day ครับ 19 Community Day วันที่ 23 ครับ Ultra Space พิศวงโอ้โหนะ26 วันเครื่องหอมนะครับ ก็กิจกรรมของเดือนก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ติดตามกันด้วยละกันนะครับ ประมาณนี้ครับเมกานี้ก็น่าจะตีกันไปหมดแล้วเนาะ แล้วก็ตัวที่น่าเก็บนะฮะมีเรจิสตีลคาปูฮิเลแล้วก็เรจิล็อกอันนี้ ก็น่าเก็บหมดเลยแหละนะฮะ ประมาณนี้ครับกิจกรรมของเดือนหน้านะครับก็ ถ้าใครอยากตีบอสนะครับเดี๋ยว ผมจะพาตีนะครับก็อาจจะมีชั่วโมงตีบอสพิเศษสำหรับคนที่เป็นสมาชิกช่องด้วย นะครับก็อยากสนับสนุนช่องก็กดสมาชิกได้20 บาทต่อเดือน นะฮะแต่ไม่กดก็ไม่เป็นไรมาตีกับผมทุกวันอังคารวันพฤหัสได้ นะครับส่วน ถ้ามีบอสพิเศษบอสใหม่ๆเงี้ยนะครับคนที่เป็นสมาชิกอาจจะได้ตีก่อนนะครับอ่ะประมาณนี้ละกัน นะครับผมโอเคกดไลค์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ